สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมมีตัวนี้มานำเสนอครับ เป็น ซับบ๊อก ขนาด สิบ นิ้วครับ ตัวนี้เป็นวัสดุที่จะเป็นโลหะนะฮะ ของเคปล่าฮะ ยี่ห้อเคปล่า สิบ นิ้ว ซึ่งให้กำลัง เสียงที่ดีมากครับ เสียงนุ่ม แล้วก็ตัวนี้ กำลังขับเขาค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อน ก็จะมี low pass bass boost มีรีโมทให้นะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ กำลังขับ อ่ะ ตัวนี้กลับ กลับด้านขออภัยด้วยครับ กำลังขับอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ หกร้อย วัตต์ เล่นที่ สี่ โอห์มฮะ ก็คือตัวของเขาเล่น สี่ โอห์มอยู่แล้ว โอ้โห แล้วก็จับคู่กับลำโพง สาม ทาง จำนวน สี่ ดอกนะครับ ของยี่ห้อ Platinum ตัวนี้ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ เป็นลำโพง สาม ทาง ซึ่งจะมีเสียงแหลมอยู่ด้วย ซึ่งหน้าของลำโพงเนี่ยจะเป็นเคปล่านะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างทนและให้เสียงที่ค่อนข้างใสมากๆครับ งานดูดูดูงานได้เลยฮะ เนียนกริบ ตัวนี้เป็นวัสดุ โลหะนะฮะ เป็นเหล็ก ซึ่งจะพ่นกันสนิมมาอย่างดีเลย เป็นสีระเบิดครับผม ตัวนี้จะครอบ ครอบยางมาอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างดีครับ ซึ่งไม่ทำให้ไป โดนกระจกด้านหลังได้ แล้วก็พวกอุปกรณ์ที่แถมก็จะมี ตะแกรง แล้วก็แป้นรองลำโพงนะครับ ก็จะใส่อย่างนี้ ครับ ตัวนี้เข้าไปก่อน อ่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ครอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็พวกสายไฟอุปกรณ์ตัวนี้เป็นจะเป็นสาย ที่ยึดกับ อ่ะ ไม่ใช่ยึด ที่ที่จะเสียบเข้ากับตัว power amp ตัวนี้นะฮะ ก็คือเขาจะมี power amp ในตัวเรียบร้อยเลย แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทครับ เราจะต้องการเบสหนักเบสเบาเร่งได้ตามชอบเลยครับ เผื่อท่านไหนฟังเบสหนักๆ แล้วก็ปรับให้ สุดไปเลย ครับ
เอง